ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปสรุปของทศนิยมและก็เศษส่วนนะคะ เราเรียนเสร็จหมดแล้วนะคะครูจะมาสรุปให้ก่อนสอบนะคะ มาดูเศษส่วนและทศนิยมกัน เศษส่วนมีอยู่ 3 ชนิดนะคะ มีเศษส่วนแท้ เศษส่วนเกิน แล้วก็จำนวนคะนะคะ เศษส่วนแท้เป็นยังไง เศษส่วนแท้ตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วน ค่าสมบูรณ์ของเศษจะน้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของส่วนนะคะ3ส่วน5ลบ2ส่วน3 6ส่วน8อย่างนี้นะคะ ทีนี้เศษเกิน เศษเกินก็คือตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วน ค่าสมบูรณ์เศษมากกว่าค่าสมบูรณ์ส่วน เช่น 11ส่วน3ลบ12ส่วน8ลบ5ส่วน2นะคะ เรียกว่าเศษเกิน ต่อมาจำนวนคะจำนวนคะก็คือเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคะแบบนี้นะคะ โดยนำ11ไปตั้งแล้วก็หารด้วย3นะคะ ก็จะได้3เศษ2ส่วน3เพราะว่า11หารด้วย3มันได้3แล้วก็เศษ2นะคะ ส่วนก็ตัวเดิมก็คือ3นักเรียนคงทำได้อยู่นะคะ ทีนี้มาดูทศนิยม ทศนิยมจะมีอยู่3ส่วน ส่วนแรกคือจำนวนเต็ม แล้วก็มีจุด แล้วก็มีส่วนที่เป็นทศนิยมนะคะ เรามาดู ส่วนแรกก็คือจำนวนเต็มมีเต็มหน่วย เต็ม10เต็มร้อยเต็มพันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีจุดอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีทศนิยม ทศนิยมตำแหน่งที่1จะเป็น1ส่วน10ตำแหน่งที่2เป็น1ส่วน100ตำแหน่งที่3เป็น1ส่วน1,000นะคะ เช่นข้อนี้คือ 412.567 หลังจุดจะอ่านเป็นตัวเลขเลยนะคะ คือ 567 เลย ค่าประจำหลักของเลข4คือ 400 เพราะมันเป็นหลักร้อยนะคะ เลข1คือหลัก10ก็คือมีค่าเป็น10เลข2หลักหน่วยมีค่าเป็น2 5มีค่าเป็น5ส่วน10นะคะ เพราะมันอยู่ตำแหน่งที่1ส่วน10ส่วน6อยู่ตำแหน่ง1ส่วน100คือตำแหน่งที่2คือ6ส่วน100ตำแหน่งที่3คือ7มีค่า1ส่วนพันก็คือ7ส่วนพันนะคะ โอเค อันนี้คือค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะกระจายยังไงนะคะ คือ 412.567 กระจายได้เป็น4คูณ100บวกด้วย1คูณ10บวกด้วย2คูณ1อันนี้คือจำนวนเต็มที่อยู่ขวามือ อยู่ซ้ายมือของทศนิยม ทีนี้มาดูซ้ายมือ มาดูขวามือก็คือตำแหน่งแรกคือ5คูณ1ส่วน10ตำแหน่ง2คือ6คูณ1ส่วน10นะคะ อันนี้คือเลข6นะ ตำแหน่ง3คือ7คูณ1ส่วนพันนะคะ ก็เขียนกระจายได้เลย ทีนี้ครูกระจายมาให้แล้วให้นักเรียนเขียนเป็นทศนิยม1คูณ100มันได้100 2บวกด้วย2คูณ10ก็คือ20ก็เป็น120จุดเท่าไหร่ อันนี้คือหลังจุดแล้วนะ เพราะว่ามันส่วน10แล้วก็คือหลังจุดแล้ว หลังจุดตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่1ก็คือ3คูณ10แล้วก็ใส่เลข3ไปเลย ใส่จุด ใส่เลข3บวกด้วย4คูณ 1,000มันขาดตำแหน่ง100ไปใช่ไหม1ส่วน100ไม่มีแล้วก็ใส่0ทีนี้มันมีตำแหน่ง1ส่วน 1,000 ก็คือตำแหน่งที่3ก็ใส่เลข4ลงไปเพราะมันเป็น4คูณด้วย1ส่วน 1,000นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 120.304 นะคะ ต่อมาเขาให้เรากระจายเขามีทศนิยมมาให้เรา ก็เท่ากับตำแหน่งค่า100คูณ1ส่วนหลัก10มันไม่มีก็ไม่ต้องเอามาเขียนนะคะ มันเป็น0ไม่ต้องเอามาเขียน หลักหน่วยคือ2คูณหน่วยก็คือ1บวกด้วยตำแหน่งที่1ไม่มีเพราะมันเป็น0ไม่ต้องเอามาเขียนก็มาเขียนตำแหน่งที่2เลยตำแหน่งที่2ค่าของมันคือ1ส่วน100นะคะ บวกด้วยตำแหน่งที่3คือ1ส่วน 1,000ก็จะเป็น5คูณ1ส่วน 1,000แบบนี้กระจายได้แบบนี้นะคะโอเค ทีนี้เรื่องต่อมาคือเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะคะ เปลี่ยนยังไง เศษส่วน ถ้ามันส่วน10มันคือทศนิยม1ตำแหน่ง ถ้าส่วน100คือ2ตำแหน่ง ส่วนพันคือ3ตำแหน่ง ส่วนหมื่นคือ4ตำแหน่ง เราดูจากเลข0นะ ส่วน10มีเลข0 1ตัวคือ1ตำแหน่ง ส่วน100มีเลข0 2ตัวคือ2ตำแหน่งนะคะ ดูจากเลข0ก็ได้ ทีนี้2ส่วน10มันคือ1ตำแหน่งก็เป็น 0.2 นี้ลบ9ส่วน100คือ2ตำแหน่ง มีลบใส่ลบให้มันด้วย ก็เป็น 0.09 เพราะว่า2ตำแหน่ง ทีนี้ส่วน 1,000 คือ3ตำแหน่ง ก็เป็น 0.012 หรือเราจะเลื่อนจุดก็ได้นะ เลื่อนมาที่ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2แล้วก็ตำแหน่งที่3ก็ใส่0ใส่0เติมจุดแบบนี้ คือการเลื่อนจุด อันนี้ครูจะพาเลื่อนจุด4ตำแหน่งนะ เลื่อนมา1เลื่อนมา2เลื่อนมา3ยังไม่เจอเลื่อนมา4ตรงนี้ก็เป็น0จุดตรงนี้ เราก็ตอบลบ 0.032 4ตำแหน่งยัง มันมีเลข0อยู่ตรงนี้ด้วย0 2โอเค อันนี้คือเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะคะ โดยการเลื่อนจุดนะคะ ทีนี้ถ้ามันไม่เป็นส่วน100หรือส่วน1,000หรือส่วน10เราต้องทำให้มันเป็นส่วน10 100 1,000 10,000ก่อนนะคะ โดยลบ31ส่วน125ทำให้เป็นส่วนอะไรได้บ้าง ส่วน100ไม่ได้มันเกินมาแล้วก็คือทำให้เป็นส่วน1,000ต้องคูณเท่าไหร่ คูณ2ใน250คูณ4ก็จะเป็นลบ31ส่วน125คูณ4ทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ส่วนเป็น1,000 31คูณ4ได้ลบ124ส่วนด้วย1,000แบบนี้ ทีนี้พอมันเป็นส่วน1,000แสดงว่ามันจะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหม เราก็มาทำให้มันเป็น3ตำแหน่ง ใส่ลบให้ด้วยนะ ถ้าเป็นลบก็เป็น1 0.124 แบบนี้ ทีนี้ข้อ2ข้อ3ให้นักเรียนลองไปทำเองนะ เปลี่ยนจำนวนค้าให้เป็นเศษเกิน พอเป็นเศษเกินก็เปลี่ยนส่วนให้เป็น100แล้วก็มาเลื่อนจุด ส่วน8ก็ไปทำให้เป็นส่วน1,000แล้วก็เลื่อนจุดนะคะ ทีนี้เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนเปลี่ยนยังไง โดยการนับตำแหน่งทศนิยมนะคะ ถ้ามันเป็น1ตำแหน่งทศนิยม1ตำแหน่งจะส่วน10 1ตำแหน่งส่วน10 2ตำแหน่งส่วน100 3ตำแหน่งส่วน1,000เหมือนเศษส่วนเลย แค่กลับกันเฉยๆทีนี้เรามาดู 0.3 มันคือส่วนเท่าไหร่ ส่วน10ก็เอา3มาเลย ส่วน10ทีนี้ลบ 0.15 ก็เอาลบ15มา ส่วนเท่าไหร่ ส่วน100ทีนี้ลบ1จุด ไม่ใช่เศษจุดสิ1 2 3 4ส่วนเท่าไหร่ อันนี้ใส่คอมมาให้มันนะ เพราะมันเป็นพัน 1,234ส่วนด้วย 1,000ข้อนี้ก็จะเป็น 50,234 ส่วนด้วย 10,000นะ แบบนี้เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ 4ตำแหน่งก็เป็นส่วน 10,000 โอเค 4ตำแหน่งมี0 4ตัว ทดสอบ 4ตำแหน่ง 1 2 3 4 มี0 4ตัวก็แสดงว่าต้องเป็นส่วน 10,000 ใส่ส่วนไว้ก่อนเลย ข้างบนเอาตัวเลขมาใส่เฉยๆก็608แบบนี้ง่ายมาก อันนี้ก็เอาลบ2จุด ไม่ใช่ เราจะไม่ใส่จุดแล้วนะ 35 เพราะว่าเราทำให้เป็นเศษส่วน 2ตำแหน่งคือส่วน100มีเลข0 2ตัว ทีนี้อันนี้3ตำแหน่งก็มีเลข0 3ตัว ก็ส่วน 1,000 แบบนี้โอเคง่ายมาก ทีนี้เปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมซ้ำเปลี่ยนยังไง เราตั้งหารยาวเลยนะ ก็คือ2หารด้วย3 3 3อะไรได้2ไม่ได้ก็ใส่0ใส่จุดเติม0 3อะไรได้20 3 6 18ก็เหลือ2เติม0อีก3 6 18ลบอีกเหลือ2เติม0 3 6 18ก็ลบไปเรื่อยๆเห็นไหมว่ามันจะเป็น20ลบ18ไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็รู้แล้วว่ามันจะซ้ำไปเรื่อยๆดังนั้นเราก็เลยตอบ 0.666 แล้วก็ใส่จุด3ตัวให้มันก็คือมันจะซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนไปทำลบ17ส่วน9เองนะก็คือตั้ง17หารด้วย9ได้คำตอบแล้วก็ใส่ลบให้มันด้วยนะคะเพราะมันเป็นจำนวนลบ ทีนี้เปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนเปลี่ยนยังไงทศนิยมซ้ำก็คือมันจะเขียนแบบใส่จุดไว้ข้างบนใส่จุดข้างบนก็คือซ้ำเลข1ไปเรื่อยๆถ้าใส่จุด2ตัวก็คือซ้ำ2ตัวไปเรื่อยๆคือใส่ที่1กับ2ก็จะเป็นซ้ำ1 2 1 2 1 2ไปเรื่อยๆถ้ามันซ้ำ3ตัวจะไม่ใส่ทั้ง3นะจะใส่ตัวแรกกับตัวสุดท้ายที่มันซ้ำแสดงว่ามันซ้ำ3ตัวคือ1 2 3ก็จะเป็น 0.123 123 123 ไปเรื่อยๆทีนี้ถ้ามันซ้ำแค่ตัวเดียวก็คือซ้ำแค่เลข3แต่ว่ามีเลข1กับเลข2อยู่ข้างหน้าจะเขียนยังไงก็คือเขียนเป็น 0.12 12 นี้ไม่ซ้ำแต่ว่ามันซ้ำเลข3ก็คือจะเป็น3 3 3ไปเรื่อยๆนะคะก็คือซ้ำแค่เลข3ตัวหลังต่อมา 0.123 ซ้ำ2ตัว2ตัวหลังแบบนี้ก็เขียนเหมือนเดิม 0.1 1 ไม่ซ้ำซ้ำ2 3ก็เขียน2 3 2 3 2 3ไปเรื่อยๆนะคะโอเค แล้ววิธีทำทำยังไง เราจะใช้สูตรลัดเลยก็คือ ตัวเลขทั้งหมดลบด้วยตัวไม่ซ้ำส่วนด้วยเลข 9 กับเลข 0 เลข 9 จะเขียนเมื่อจำนวนตัวซ้ำมีตัวซ้ำเท่าไหร่ก็เขียนเลข 9 ไปเท่านั้น ส่วนเลข 0 มีตัวไม่ซ้ำเท่าไหร่ก็เขียนลงไป ทีนี้เรามาดูข้อนี้ 0.23 ตัวเลขทั้งหมดก็คือ 23นำมาเขียน ลบด้วยตัวไม่ซ้ำตัวไม่ซ้ำไม่มีเพราะว่ามันซ้ำทั้งสองตัวเลยเราก็ใส่เลข 0 ให้มัน ส่วนด้วยเลข 9 คือตัวซ้ำมันซ้ำสองตัวใส่ 9 9 แล้วเลข 0 คือจำนวนตัวที่ไม่ซ้ำไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ ก็เท่ากับ 23 ส่วนด้วย 99 แบบนี้ ทีนี้มาดูข้อ 2 ให้นักเรียนไปทำเองนะครูจะทำข้อ 3 ให้ดู อันนี้ทำเอง ข้อ 3 คือ เอาตัวเลขมาทั้งหมด 597 ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำก็คือ 59 มันไม่ซ้ำส่วนด้วยจำนวนตัวที่ซ้ำก็คือเลข 9จำนวนตัวที่ซ้ำมีซ้ำตัวเดียวคือเลข 7 ใส่เลข 9 ตัวเดียว ทีนี้ 0 ใส่เมื่อตัวที่ไม่ซ้ำตัวที่ไม่ซ้ำมี 2 ตัวก็คือเลข 5 กับเลข 9 ใส่ 0 ไป 2 ตัวแบบนี้ ทีนี้ 597 ลบ 59 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 538 ส่วนด้วย 900 เปลี่ยนแบบนี้นะ ใช้สูตรไปเลย โอเค ทีนี้การบวกการลบทศนิยมนะคะ มันมีหลักการ4หลักการ ถ้าเป็นบวกกับบวกจำนวนเต็มบวกกับเต็มบวก เรานำมาบวกกันได้เลย โดยที่ให้มันตรงหลักก่อนตรงตำแหน่งทศนิยมตรงทศนิยมตำแหน่งที่1ที่2ที่3ตรงกันบวกลบเลย ทีนี้ถ้าเป็นจำนวนลบกับจำนวนลบ เอาค่าสัมบูรณ์ของลบแต่ละตัวมาบวกกัน บวกกันเสร็จแล้วใส่ลบให้มัน เพราะว่ามันเป็นจำนวนลบบวกด้วยจำนวนลบ ก็จะได้จำนวนลบนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นบวกกับลบ เราก็จะเอาค่าสัมบูรณ์มากลบด้วยค่าสัมบูรณ์น้อย จะตอบเป็นบวกหรือเป็นลบ เราต้องมาดูว่าค่าสัมบูรณ์ตัวไหนมาก ถ้าค่าสัมบูรณ์ของบวกมากตอบบวก ถ้าค่าสัมบูรณ์ของลบมากตอบลบนะคะ โอเค หลักการที่4ก็คือ ถ้าเขาบอกมันเป็นการลบ แต่อยากให้มันเป็นบวก เปลี่ยนจากลบให้เป็นบวกก็คือ ตัวตั้งลบด้วยตัวลบ จะเป็นตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ โอเค ทีนี้เราลองมาทำดู ข้อแรกนะคะก็คือ 0.123 บวก 542 เราจะตั้งให้มันตรงกันไปเลยนะ 5.42 ตรงแล้วบวกเลย 3 4 5 ใส่จุด ก็เป็น 5 ก็ตอบ 5.543 ส่วนถ้ามันเป็นจำนวนบวกกับลบ เอาค่าสมบูรณ์มากลบ ค่าสมบูรณ์มากลบด้วยค่าสมบูรณ์น้อย ค่าสมบูรณ์มากคือ 4.19 ลบด้วยค่าสมบูรณ์น้อยคือ 3.08 ลบแล้วได้ 1.11 ใส่บวกหรือใส่ลบ ใส่บวกนะคะ เพราะว่าค่าสมบูรณ์ของบวกตรงนี้มันมากกว่าตรงนี้นะคะ ก็ใส่บวก แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้คือหลักการที่ 4 นะ ก็คือมันลบกันอยู่ก็คือ 7.56 ลบด้วย 9.63 ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากลบตรงนี้ให้เป็นบวก เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนให้เป็นบวก ตัวนี้ต้องเป็นจำนวนตรงข้าม ก็คือจะเป็น 9 อยู่ก็เป็นลบ 9 อย่างนี้นะคะ พอเป็นแบบนี้แล้วก็มาบวกลบกันเหมือนข้อ 3 ใช้หลักการค่าสมบูรณ์มากลบด้วยค่าสมบูรณ์น้อยนะคะ ค่าสมบูรณ์มากคือ 9.63 ลบค่าสมบูรณ์น้อยคือ 7.56 ลบกันเหลือ 7 เหลือ 0 เหลือ 2 ใส่บวกหรือใส่ลบ ใส่ลบ เพราะว่าค่าสมบูรณ์ตรงเนี้ย ค่าสมบูรณ์ของตัวลบมันมาก ก็มันเป็น 9 เลย มันมากกว่า 7 ตรงนี้ ก็ใส่ลบให้มัน ก็ตอบลบ 2.07 นะคะ ทีนี้การบวกลบเศษส่วนเป็นยังไง มี 3 หลักการ คือทำส่วนให้ถ้าส่วนมันเท่ากันก็คือบวกลบกันได้เลย แต่ว่าถ้าส่วนไม่เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันโดยการหาคลน.จำนวนคะทำให้อยู่ในรูปเศษเกิน แล้วนำเศษมาบวกลบกันถ้าส่วนมันเท่ากันแล้วนะ โอเคเรามาดู อันนี้คือมันเป็นจำนวนคะ จำนวนคะตรงนี้เราต้องทำให้เป็นเศษก่อน เศษเกิน ก็คือจะเป็น2ส่วน3บวกด้วยเศษเกิน3คูณ1ได้3บวก1ได้4ส่วน3ทีนี้ส่วนเหมือนกันแล้วเอาเศษมาบวกกันได้เลย ก็คือ2บวก4เป็น6ส่วน3แบบนี้นะคะ ทีนี้ข้อนี้ส่วนมันไม่เท่ากัน เราจะไปหาคลน.ของ5 6กับ3หายังไง3หารได้3 2เป็น6 3 1เป็น3หารต่อไม่ได้ก็จับมาคูณกันเลยเป็น3คูณ5คูณ2คูณ1 5 35คูณ15คูณ2ได้30 30คูณ1ก็ได้30แสดงว่าคลน.คือ30เราก็ทำส่วนให้เป็น30ส่วน5ทำให้เป็น30ก็คือนำ6มาคูณ ส่วน6นำ5มาคูณ ส่วน 3 นำ 10 มาคูณ เพื่อทำให้ส่วนแต่ละตัวเท่ากันนะคะ คือ 30 ก็เท่ากับ 4 6 24 ส่วน 30 บวกด้วย 25 ส่วน 30 บวกด้วย 80 ส่วน 30 ส่วนเท่ากันนำตัวเศษมาบวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่ ได้ 129 ส่วน 30 โอเค ข้อ 3 กับข้อ 4 ให้นักเรียนไปทำเองนะ หมดแล้ว ก็มีแค่นี้นะคะ ที่ครูจะมาสรุปให้ก็คือมีเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยม เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วน แล้วก็ทำให้เป็นทศนิยมซ้ำนะคะ แล้วก็การบวกลบทศนิยมนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย